เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่เกม Dragon Ball Z Dokkan Battle อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็นะได้ อี ซี เอ แล้วสำหรับตัว Goku Super Saiyan สี่นะเป็นตัวละครครบรอบ สอง ปีนะครับผม ซึ่งความเก่งณตอนนี้นะ ใกล้เคียงหรืออาจจะมากกว่า แอล อาร์ ไปแล้วด้วยซ้ำนะ อันนี้ก็เดี๋ยวเราค่อยไปดูความสามารถแบบเต็มๆแล้วกันนะ เออว่าเอาจริงอะสำหรับผมคือมันเก่งกว่า แอล อาร์ ไปแล้วด้วยความที่ผมมี แอล อาร์ แค่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ตัวนี้ผมฟาร์มฟาร์มลิงก์เต็มเต็มมากนะ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถมันเลยดีกว่านะครับ ว่ามันเก่งขนาดไหน โอเค โอเค มาดูกันที่ skill leader ก่อนเลยนะครับผม skill leader จะเป็นตัวดีสีแดงคีบวกสาม all stat บวก หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวร้ายสีแดงเนี่ยคีบวกสาม all stat บวก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็ข้ามๆไปแล้วกันเนาะมันก็ไม่ได้มีอะไร มันก็เหมือนผู้นำลีดสีตัวตัวอื่นนะ โอเค งั้นเราข้ามมาที่ Super Attack กันเลยนะครับ Super Attack ก็จะทำการเพิ่ม Attack ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn นะ แล้วก็ทำ damage เป็น Immense ใส่ศัตรู แล้วก็ยังมีความสามารถในการลด Defense อีกฝ่ายเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สาม turn แล้วก็ยังเพิ่ม Defense สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ หก turn นะ ก็ อืม ดี ง่ายๆเลยคือดี คือก่อนหน้าเนี่ยมันจะเป็นแบบ เอ่อ ไม่ได้เพิ่ม Attack นะ แล้วก็จะบวก Defense แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หก turn ก็คือเท่ากับตอน อี ซี เอ นั่นแหละ แต่ว่า ณ ตอนนี้นะ มันจะมีความสามารถใหม่เข้ามาเพิ่มก็คือเพิ่ม Attack ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn แล้วก็ลด Defense อีกฝ่ายเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สาม turn นะ ซึ่งถือว่าดีมากที่ยังมีการใส่สถานะศัตรูนะ เออ แล้วก็ยังมียังคงความสามารถเพิ่ม Defense สามสิบเปอร์เซ็นต์ หก turn เอาจริงนะอยากให้เป็น เก้า turn มากเลยเออ แต่ว่าถ้า เก้า turn มันก็อาจจะดูเวอร์ไปนะ โอเค งั้นเรามาดูกันที่ Passive กันเลยนะครับผม Passive ก็จะบวก Attack หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Defense เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาให้ตั้งต้นนะ แล้วก็จะบวก Attack เพิ่มอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีด้วยท่าไม้ตายนั่นเองนะ แล้วก็มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะหลบการโจมตีของอีกฝ่าย เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่หลบการโจมตี หลบ Super Attack หลบไม้ตายของอีกฝ่าย แล้วก็เคาน์เตอร์นะ ก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไปวัดดวงเอาแล้วกัน <laughs> อันนี้ไม่ขอพูดถึงมากนะฮะ เพราะว่านานๆทีติดเหมือนกันนะ ซึ่งมันดีกว่าแต่ก่อนมาก คือ Attack อะเท่าเดิม บวกเท่าเดิม แต่ว่ามีข้อดีที่ดีมากๆเลยคือบวก Defense มาให้ตั้งต้น หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ยังมีบวก Attack เสริมเข้ามาอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ก็ดีมาก มีในไม้ตายอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือยิงแรงมากนะ เออ ไอ้ potential เนี่ย เน้นไปที่เอ่อ cri เลยแล้วกันนะ เพราะว่าคือยังคือต่อให้มันมีความสามารถในการเพิ่ม Defense สามสิบเปอร์เซ็นต์ หก turn เนี่ย แต่จริงๆนะ damage แรงขนาดเนี้ยใส่ cri ไป <laughs> จริงๆ ใส่ cri ไปเลยเนี่ย ผมเอาอัพ cri เป็น ยี่สิบสอง นะ จริงๆ อยากให้มันมากกว่านี้แหละ แต่ว่ายังไม่มีนะ ก็เนี่ยแหละ Hidden Potential ผมก็อัพเป็นอัพตามนี้เลยนะ ก็คือไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่อัพตาม คือผมอัพแบบนี้นะฮะ ก็คือเป็นเบิ้ลหกนะ ไม่ค่อยเบิ้ลเท่าไหร่ แล้วก็มี cri ยี่สิบสอง ก็คือเน้น cri เพราะว่ามันเลเวลหนึ่งก็บวก สองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมอันนี้ก็ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน skill off ผมจริงๆอ่ะ เอาให้เป็น cri ให้หมดเลยก็ได้นะ เพราะว่าเราจริงๆมันต้องเน้น cri อ่ะเออ ให้มันแบบ <laughs> ยิงแบบแรงๆไปเลยนะ เพราะว่า damage มันแรงอยู่แล้ว เดี๋ยวแรงแค่ไหนเราเข้าไปดูในด่านแล้วกันนะ ส่วน link skill ผมอัพมาเต็มนะฮะ เออ เต็มนี่ไม่ใช่อะไร เพราะว่าตอนนั้นไม่รู้จะอัพอะไรนะ เพราะว่าปกติไม่ค่อยได้เล่นตัวร้ายไง ก็อันนี้มันอัพเพราะว่าเป็นโกคูด้วย เราเชื่อว่า อี ซี เอ มาแล้วจะเก่งแน่นอนนะ ก็ตามนั้นนะฮะ มันเป็นความเชื่อส่วนตัว เออ ส่วน cat ที่มันอยู่ได้นะ ก็จะมีเพียวไซย่าโกคูแฟมิลี่ใช่ไหม โอเคใช่ <laughs> ลืม แล้วก็คาเมฮาเมฮ่านะ แล้วก็ Giant F Power อันนี้จะเป็น Total School อันนี้เป็นอะไรเนี่ย อ๋อ เป็นอะไรที่ผมอ่านยากนั่นเองก็คือ Miraculous Miraculous Awakening เออ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยอีกรอบหนึ่งนะ ขออภัยไม่รู้กี่รอบแล้ว แล้วก็ จี ที Hero ที่ผมยังไม่มี อืม เปิดไปแล้ว คือ <laughs> เอาว่าเดี๋ยวเข้าไปพูดแล้วกัน นะ ก็ cat ที่มันอยู่ได้ก็มีเก่งๆทั้งนั้นนะ แต่ว่าที่จะเล่นยากๆหน่อย ก็คือน่าจะเป็น Total School เพราะว่ามันไม่มีแบบผู้นำลีดแบบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ มันมีแค่ผู้เฒ่าเต่าตัวฟรีที่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ ส่วนเพียวไซย่าก็ ก็มีแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ยังไม่มี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ สักที เออ ก็ไม่รู้จะกางไปทำไม <laughs> นะ ส่วนโกคูแฟมิลี่นี่ก็ได้อยู่นะ เออ เล่นได้อยู่ คาเมฮาเมฮ่านี่ก็เล่นได้ เจนเอฟ Power นี่ต้องเล่น เพราะว่าตัวละครค่อนข้างน้อย เออจำเป็นต้องเล่น ส่วน Miraculous นี่ก็เล่นได้เหมือนกัน จี ที Hero นี่ก็เล่นได้นะ โอเคก็ประมาณนี้แหละสำหรับความสามารถโกคู แล้วก็ตัวละครที่ลิงก์กับมันได้ดีที่สุดเนี่ย ที่แนะนำเลยนะ มีโกคูสี่ Full Power แล้วก็เบจิต้าสี่ ตัวสีฟ้าที่เป็น lead สี่เหมือนกันนะ เออ เดี๋ยวแต่วันนี้ยังไม่ได้มาโชว์เบจิต้านะ โอเคนะ ส่วนด่านที่ผมจะมาลงในวันนี้คือเป็นด่านอ่า Infinite Dragon Ball History นะ ด่านของอ่าภาค จี ที นะ เป็น <laughs> เป็นด่านที่ผมคิดว่าตอนแรกผมจะทำนะ แต่ว่าจะทำคลิปแต่ว่าก็ก็ลืม อันนี้ลืมจริงเลย คือมัวแต่ไปทำอย่างอื่น <laughs> นะโอเค defense ตั้งต้นมาที่ หนึ่งแสนนะครับ ก็ลิงก์นี่ก็ได้แค่สองลิงก์เพราะว่าเอ่อมันไม่ใช่ลิงก์ของมันนะเออเดี๋ยวรอ Goku Full Power มาก่อน Goku สี่ Full Power มามันจะแข็งแกร่งกว่านี้มากๆเลยนะ อืม โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะสามารถต้านทานสี่ สี่ล้านเก้า แบบลิงก์ไม่เต็มสี่ล้านเก้าหมายถึงแบบ อ่ายังไม่ได้คู่ลิงก์ที่ดีนะฮะสี่ล้านเก้าแล้วนะ ก็ตอนแรกจริงๆผมอัดคลิปที่ลงด่านไปแล้วแต่ว่านั้นเป็น Dokkan Event นะแล้วก็ลง Super Battle Road ไปให้ดูด้วยแต่ว่า ทำยังไงคลิปมันก็มันสั้นเกินไปนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวทำคราวนี้ก็น่าจะยาวขึ้นแล้วแหละนะ โอเคต่อยท้องไว้อืม โอเคนะมา อ่ะ คือถ้ามาอยู่ตรงนี้นะจะไม่ได้ลิงก์พลังขึ้นเต่าถ้าเกิดมาอยู่ตรงกลางเนี่ยมันจะได้ครบทุกลิงก์เลยนะเดี๋ยวเรามาดูที่ ความสามารถแบบครบทุกลิงก์เลยแล้วกันเอ้า เดี๋ยวถ้าครบทุกลิงก์ก็น่าจะไม่ได้ปิดฉากแล้วนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวมาดูนะฮะ damage เท่าไหร่ หกล้านสี่ นะหกล้านสี่เลยนะแบบไม่มี sup ก็คือทีมนี้ไม่มี sup อยู่แล้วแหละ โอเคเดี๋ยวไว้ ไว้ตรงกลางแม่งก็ โอเค full power ในรับตีนไปก่อนแล้วกัน สามหมื่น โอ้โหสองล้านก็เจ็บอยู่แล้วนะ หกล้านเจ็ดเนี่ย ก็ประมาณนี้แหละ ถ้าติดครีนี่คือตายอ่ะบอกเลย <laughs> ติดครีทีคือตาย แต่ก็ยังว่าแล้วมันไม่มีนะเดี๋ยวรอไอ้ Chain Battle รอบใหม่ก่อนเดี๋ยวไปสุ่มต่อ <laughs> สุ่มหาครีนี่แหละ โหโดนไม่ตายว่ะ เกือบตาย โอเค เนี่ยถ้ามันได้ครีอย่างเงี้ย damage เยอะๆแบบนั้นคือแม่ง ชนะเลยนะเว้ย defense สองแสนนะ ก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยว <laughs> ไม่ได้ใส่ที่มิวมาชิบหายละ รอดไหมเนี่ย เอาลด damage ไปก่อนแล้วกัน <laughs> ชิบหายแล้ว ทำไม ทำไมกูไม่ใส่มา โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะขอติด cri หกล้านสี่ติด cri ขอร้อง ไม่ติด อือหือ อันนี้ damage น้อยลงนะ คือมันมันความแรงมันตามตามเลือดอ่ะมันก็เลยแบบดูง่อยๆอ่ะ skill มันอ่ะ พอเลือดต่ำก็เนี่ยโดนทีละหมื่นนี่ขนาดลด damage แล้วนะ ต้องรอ อี ซี เอ อย่างเดียวตัวเนี้ย ปั้นไม่เกิดจริงๆมีมีดีแค่ damage เท่านั้นเท่านั้นแหละตัวสมัยก่อนคือมีดีแค่ damage อย่างเดียวเลย เดี๋ยวเราเก็บ <laughs> ลูกแก้วไปก่อนแล้วกัน เพิ่มเลือดไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งโดนไม่ตายนะเว้ย สี่ล้านสี่ <laughs> สี่ล้านสี่เลยเหรอ อืม อืมกูตายไปเนี่ย น่าจะตายนะ เดี๋ยวเราจะใช้ผีไปก่อนใช้ผีหลบไปก่อน เพราะว่าเราจะได้ฮิวเลือดเราขึ้นมาแบบ เยอะๆหน่อยผมกลัวโดนไม่ตายแค่นั้นแหละเลยต้องใช้ item นะ อืมอืม ถ้าติดคลีนี่คือทีเดียวตายบอกเลย <laughs> เก้าล้าน เข้าไปเก้าล้านแปด เต็มหลอดครับผม เต็มหลอดเลยจ้า อันนี้ก็น่าจะไม่เจ็บอะไรมากนะ ก็เจ็บอยู่เพราะมันไม่ค่อยได้สแต็ก ห้าล้าน เอออืม <laughs> เป็นตัวที่แม่งยังเก่งอยู่ตลอด อันนี้ถ้าเกิด อี ซี เอ มาผมว่าแม่งน่าจะเก่งกว่าเนี่ยขนาดแค่นี้ยังเก่งนะนะเออ ถ้ามี defense มาให้นี่คือ แบบ เก่งแบบมหาศาลเลยแหละ ติดครีไปอีก หลบ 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 ถ้าไม่ปางตายจริงๆมันก็นั่นแหละมันจะหลบง่ายอย่างเงี้ย สีเขียวงั้นเหรอ อืม เอาจริงสีสีแดงยังรับตีนได้มากกว่านะ <laughs> เห็นไหม แต่ก็นั่นแหละ เอามาโชว์ เกือบตายอยู่นะ ไปเลยหกล้านเจ็ด อืม โอเคจบ อีกด่านหนึ่งด่านสุดท้ายละ น่าจะจบง่ายขึ้นแล้วแหละ ตัวสีฟ้า <laughs> ตัวสีฟ้ากันเหรอ บอกจบง่ายแต่แม่ง ดูไม่เป็นใจเลยอะ สามล้านหกไปเลยลูก โกฮัง สองหลอดไปเลย ไม่ได้สิบแปดคีย์ทั้งคู่เลย ไม่ใช่ทั้งคู่ทั้งสามตัวเลยโอ้โหลูกแก้วแม่งห่วยแตกมาก <gasps> โอเคจบคลิป โอเคได้เวลาจบคลิปแล้ว โอ้โห โกคูหลบได้ไหมเนี่ยด่านเนี่ย ด่านสุดท้ายหลบได้ปะวะ โอเคยังหลบได้อยู่ สอง สามโอเครอด โอเค ล็อกกูอีกเหรอเอา ล็อกก็ไม่บอก ล็อกก็ไม่บอก เดี๋ยวนะ defense ก็ประมาณนี้ฮะสองแสนไอ้สองแสนสองนี่มันได้จากอะไรวะ <laughs> เออจำไม่ได้เหมือนกัน แต่มันเคยได้ถึงสองแสนสองนะอาจจะเบิ้ลด้วยมั้งตอนนั้น มันก็เลยไปถึงนะฮะ แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะไอเทมก็เหลือๆแล้วเออก็ใช้ใช้ อยากจบคลิปแบบสวยๆหน่อยไม่อยากจบคลิปแบบ ตายอ่ะ <laughs> โอเคจริงๆก็ไม่น่าตายนะ แต่ก็เผื่อไว้ก่อนนะเราจะไม่ประมาทอีกแล้ว ไม่ไม่ตายว่ะหกล้านเจ็ดถ้าติดคลีคือเจ็บมาก เจ็บจริง damage แม่งเอ้ยไม่ใช่ damage เลือดแม่งลดหวบเลย อ่ะ อ๋อเหลือไว้อย่างนี้เหรอ จะอ้าว <laughs> เราก็นึกว่าใช้ Active Skill ได้อ๋อต้องเลือดเยอะใช่ไหม ก็ก็ช่างมันแล้วกันอย่างนี้ก็เท่เหมือนกันนะฮะ ถึงจะไม่ได้ใช้โกคูปิดฉากก็เถอะแต่ว่า ก็เท่อยู่ดีอะ ยังไงก็เป็นโกคูอยู่ดีอะ อืม นี่ เขาเรียกมองล่าง <laughs> ไม่ใช่มองบนมองล่างไงล่ะ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ อี ซี เอ มาแล้วก็เก่งขึ้นอย่างมากนะ ใกล้เคียงกับ แอล อาร์ หรือเผื่อๆอาจจะความสามารถมากกว่าตรงที่มันใช้ง่ายกว่านะนะ อย่าง แอล อาร์ เนี่ยมันต้องอะไรนะ ต้องยิงไม่ตายถึงจะได้ defense มาใช่ไหมเออ แต่ตัวนี้คือก็ก็ต้องยิงไม่ตายถึงจะได้อ่า defense หก turn นะ แต่จริงๆเปิดมามันก็แสนกว่ามันก็โอเคแล้วนะ แต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือผมยังพูดมากไม่ได้ไง เอาเป็นว่าผมไม่พูดเยอะแล้วกันนะ เพราะว่าผมยังไม่เคยมีอ่าโกคูจีไอโกคูร่างสี่แบบ แอล อาร์ นะ ก็เอาเป็นว่าตอนเนี้ยนะตอนเนี้ยผมก็คงจะหยิบใช้ตัวนี้มากกว่าแหละ เพราะว่าในทีม Giant F Power เนี่ยยังไงก็มันก็ค่อนข้างเต็มแล้วนะ เออ <laughs> แล้วก็ทีมนี้เป็นทีมที่ผมใช้ผ่านในการอ่าผ่าน ในการทำ mission ของโกคูลีจี ลีจีโกคู จี ที Legend นะ ก็คือทีมนี้แหละใช้ผ่านจริงๆก็น่าจะฟลุกมากกว่า แต่ว่าความแข็งแกร่งของสองตัวนี้นะคือของจริงนะ คือเก่งมากแต่ไอคลิปไอตัวเนี้ยเดี๋ยวค่อยไปพูดในคลิปนึงแล้วกันนะครับผม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม โอเค ไปละ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรต่อ